พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง คาน คอควายสระอานอหนู
ครับ ก็คือ ผู้หญิงผู้ชายอ๋อ
คนที่ขึ้นไปถ้าเป็นผู้หญิง
ที่ไม่ค่อยแต่งงานที่ไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยใช่ไหม <laughs> จะเล่นมุกนี้เหมือนกัน
รู้นะ
<laughs> ดักไว้ก่อนเลย
ดักไว้ก่อน
เออ
จริงๆก็คือคานบ้านทั่วไปเนี่ยคือคานอ่ะ
คือ คือคาคาน
คือคานทุกบ้านต้องมีไหมลุง
เออ มี
คือโดยโครงสร้างมีอยู่แล้ว
มี
ยังไงก็ต้องมีเพราะว่า
ใช่
ต้องมี
มันจะต้องค้ำยัน
ใช่
มันมีร่องคู่เสา
พยุง แต่ บางทีที่เราไม่เห็นเนาะเพราะว่า
ใช่ ไม่
ปิดด้วยการ
ปิดฝ้า
ใช้ฝ้า
มีฝ้า
นี่ค่ะ
อ่า
ภาพนี้
บางบ้านไม่ได้ปิดมันก็จะเห็น
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมีสองคำถามคำถามคือถ้าบางบ้านโชว์คานโชว์ปกติก็ไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่ปัญหาทางฮวงจุ้ยก็คือคานมันก็จะเหมือน
สับลงมา
สับลงมาถูกต้องไหม
ครับ
แต่ถ้ายิ่งแบบนี้ คือเขาเรียกคานอะไร คานเสริม
คานเหล็ก
คือ
มันแตกใช่ไหมเนี่ย
มันก็คือขายไม่
อ๋อ
มันก็คือคาน
ต้องเสริมเหรอ
เอาเสริมเสริม
นั่นแหละแต่
เออ
เสริม
ว่าเขา
ดามไว้
ทำไมต้องดักมันเหมือนกับไอ้ตรงนั้นมันอาจจะเป็นรอยเชื่อมต่อ
ใช่ใช่ระหว่างสองคาน
แต่อันอื่นมันไม่เชื่อมไงบางทีมันเชื่อมแค่เฉพาะอันนี้คือมันเหมือน
ระหว่าง อ้าว
ไม้หรือเหล็กบังเอิญหยุดอยู่แค่นี้หรือบังเอิญตรงนี้พัง
เออ
หรือบังเอิญตรงนี้มีปัญหาเขาก็เลยเสริม
เออ
อ๋อ
เหมือนดามอยู่แค่นั้นนะพี่
มันโบ๊ะขึ้นไป
เออ
เนี่ยเดี๋ยวดูอีกรูปหนึ่งคือเนี่ยอันอื่นก็ปกติ
อ่าหรือว่ามันซุดวะ
อะไรก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าตรงนั้นน่ะ มันจะต้องซ่อม
ใช่
มันจะต้องถูกทำให้แข็งแรงขึ้นเขาก็เลยเอา
ใช่ เอาเหล็กอีกชิ้นหนึ่งเอาเหล็กฉากอีกชิ้นหนึ่งมา
แปะเข้าไป
ดามไอ้ตรงข้อที่มันต่อกันอ่า เสริมเข้าไป
ทีนี้มันก็เลยเกิดความเสียหายทางฮวงจุ้ย
ครับ
มากน้อยแค่ไหนขนาดไหนอาจารย์เคยพูดถึงเรื่องคานที่มัน
อืม โชว์ไว้
แบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวให้ FC ดู
คือคานบ้าน โดยโครงสร้างเนี่ยมันเป็นตัวรับน้ำหนัก
อ่ะ
รับน้ำหนัก เมื่อถ้าเกิดว่าตัวคานเองจริงๆเนี่ยมีรอยร้าวรอยแตกหัก ก็หมายความว่าความมั่นคงมันสูญเสียไป
อืม
นึกออกไหม
ครับ
วันนี้มันก็ต้องไปดูต่อว่า ช่วง รอยแตกรอยร้าวหรือ ความเสียหายของคานเนี่ย มันอยู่ในพื้นที่ทิศทางใด
อืม
อืม
นึกออกไหม แล้วก็ทำให้ความมั่นคงในที่นั้นๆเนี่ยมันก็ถดถอยลงไป
ค่ะ
อ่าฮะ
คือมันสูญเสียไงคือถ้าเกิดเป็นคานปกติมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีผล
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเริ่มมีรอยร้าวรอยแตกจนกระทั่งแบบคุณต้องเหมือนกับในรูปอ่ะคือเราต้องมีเอาอะไรสักอย่างมาดามเหมือนเข้าเฝือกไว้นึกออกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนขาคนเราหักไปแล้วอ่ะ
โอ้
แล้วต้องมีเฝือกมาใส่แล้วต้องมีไม้ นะมาดาม
ดาไม่อยู่นิ่งๆ
มาดามให้อยู่นิ่งๆ
อืม
ก็แสดงว่าขามันใช้การไม่ได้
อืมฮึ
มันก็เหมือนกัน นะว่าถ้าเกิดคานบ้านท่านเนี่ยมีลักษณะเช่นนี้ก็หมายความว่าทิศทางนั้นเนี่ยเกิดความเสียหาย
อืม
พลังฮวงจุ้ยพลังชีวิตพลังในทิศทางนั้นๆเนี่ยเริ่มปั่นป่วนแล้ว
อืม
คือต้องสังเกตแล้วว่าเกิดความเสียหายทางด้านไหนทิศทางต่างๆที่เกี่ยวข้องมันเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเกี่ยวข้องกับบุคคลใดในครอบครัวเกี่ยวข้องกับอวัยวะส่วนใดของร่างกาย
อืม
มันก็จะเกิดผลกระทบไปถึงตรงนั้น
มันมีผลทางฮวงจุ้ย
ครับ
ใช่ใช่ใช่
แน่นอน ทีนี้วิธีแก้ไขอย่างที่บอกว่าคุณต้องปิดไม่ให้มองเห็นน่ะ
อืม
ปิดฝ้าไหม
คือต้องซ่อมแซม คืออันแรก
ไม่ใช่ซ่อมแบบเนี้ย
คืออันแรกคือมันต้องซ่อมแซมให้มันอยู่ในสภาพกลับไปเหมือนเดิมให้ได้มากที่สุด นะ อันที่สองก็คือถ้าทำได้อันที่
ถ้าทำได้
อืม
สองคือถ้าไม่ได้ก็ต้องแบบ ทำใหม่
เออ
นึกออกไหม
เออ
หรือทำใหม่
หรือทำใหม่
อันนี้ต้องยอมแล้วล่ะอืม
เกิดคานมันหักมันงอมันบิดอย่างเงี้ย
คือต้องเปลี่ยนใช้คำว่า
ใช่
ใช่
เปลี่ยนดีกว่าอย่าใช้คำว่าดาม
ใช่
ใช่
อืม
ต้องเปลี่ยนทำใหม่เลยอย่างที่บอก
ค่ะ
เพราะว่าจะได้มีความมั่นคงแข็งแรงอย่างเก่า เพราะมิฉะนั้นเนี่ย มันก็เกิดอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคุณดามไว้อย่างเงี้ยไอ้ความมั่นคงเราไม่รู้ไง
มันอาจจะไปเสียที่อื่น ใช่
เปอร์เซ็นต์ของความแข็งแกร่งเหมือนเดิมอ่ะมันเคยมีอยู่100 พอคุณทำลักษณะเช่นนี้ไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าประสิทธิภาพของมันจะถึง 100% หรือเปล่า
อืม
มันไม่ถึงแน่นอน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมมันอาจจะยากหน่อย
อืม
อันนี้คือเราคาดการณ์ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่มันอยู่ในข้อที่ว่า อย่า อะไรนะ อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาแค่แบบ
พอถูถูไทยไทยใช่ใช่อืม
รูปหน้าปะจมูกอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ค่ะ แต่โตนึกถึงคำหนึ่งเหมือนกับเครื่องมือการทำมาหากินของคนสมัยก่อนซึ่งเขาถือกันมากเปรียบเทียบกับคานบ้านเนี่ยแหละถ้าเกิดมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาใช่ป่ะมันจะส่งผลถึงครอบครัว
ครับ
ครับ
เคยได้ยินคำว่า บ้านแตกสาแหรกขาดป่ะ
อืม
เออสาแหลกก็คือสมัยก่อนเขาจะมีหาบ
อืม
หน้าหาบหลังและไอตัวที่เป็นอันเนี้ยที่บ่าไหล
ครับ อ๋อไอ้บาร์เนี่ยเหรอครับ
ที่วางบ่าเรียกสาแหลกใช่ไหม
อ๋อ
ปุ๊บถ้าเกิดมันหักอ่ะ แล้วไปดาม ไป แก้ไข
ไปซ่อมแซมมัน
พันอะไรไว้อะเอามันมาใช้อยู่เนี่ยก็คือจะส่งผลเรื่องการทำมาหากินแล้วก็จะส่งผล
อ่าอ่า อ่า
เสียหายทางครอบครัวอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นทางฮวงจุ้ยเนี่ยคานเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ
อ๋อ บ้าน
บ่งบอกใช่ ถึงขั้นบ้านแตก
อืม
ได้อะไรอย่างนี้บ้านนี้ก็ต้องแก้ไขไปเนาะทีนี้เราต้องไปสำรวจของเราเองแล้วแหละ
ใช่
แต่อย่างที่บอกนะบางคนตกใจ มีฝ้าปิดไว้แล้วแหละแต่เคยจำได้
ว่าเคยเป็นแบบนี้
ว่าตัวเองเคยดามไว้แต่ว่ามีฝ้าปิดอย่างเงี้ยเกิดมีคำถามอย่างนี้ขึ้นมา
ก็โอเค เราไม่เห็น
ใช่ไหม
คือมันขึ้นอยู่กับเรียกว่า
มันเป็นอาถรรพ์
อยู่ที่ตัวคุณจะเป็นคนพิจารณาเพราะเป็นบ้านของคุณเอง
อืม
แล้วก็ คือบางทีมันก็ต้องดูว่าถ้ารู้ว่ามันเสียหายซ่อมแซมเหมือนอย่างเรารู้ว่าบ้านเรามีปลวกขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเหมือนกันเรียกช่างมาฉีดปลวก เพื่อไม่ให้ปลวกมันขึ้นบ้านต่อไปในอนาคต อันนี้ก็เหมือนกันเกิดในกรณีท่านรู้ว่าคานเนี่ยมันทรุดโทรมมันแตกร้าวมันหักไปแล้ว เราเหมือนกับว่าเราแบบแก้เหมือนกับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการแบบดามไว้ ไปออกเชื่อมไว้ เพื่อแบบพออยู่เป็นเรียกปะทะประทังไปก่อน
ครับ
สักวันหนึ่งมันก็จะต้อง
แต่พอในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเกิดวันดีคืนดี มีแรงปะทะแรงๆหรือของ รับน้ำหนักไม่ไหวขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ
ค่ะ ครืน
แล้วมันจะมีผลเสียหายในภายภาคหน้าได้
จาก
คือถ้าเกิดเราทราบนี่ก็ต้องรีบแก้ไข เพราะในทางฮวงจุ้ยเองจริงๆแล้วเนี่ย ท่านอาจารย์ก็กล่าวเสมอว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดความเสียหาย ก็ควรจะรีบซ่อมแซมให้มันแบบกลับคืนสู่สภาพเดิมให้มากที่สุดหรือไม่คือต้องเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
อืม
อันนี้นะฮะอันนี้ต้องพิจารณากัน
อ่าฮะ อันนี้ในทางฮวงจุ้ยอะไรที่มันทำได้ก็ควรที่จะทำ
ครับ
อะไรที่เราบอกทำไม่ได้หรือแก้ไขไม่ได้ก็คือต้องรับรู้ไว้เลยมันก็จะส่งผลไม่ดี
อืม
ค่ะมาถึงเรื่องเกร็ดฮวงจุ้ยของลุงมั่งดีกว่าวันนี้ดูเล่มใช้มานานมากเลยนะคะ
เปิดเยอะเปิดเยอะ แสดงว่าอ่านบ่อย
เล่มใช้มานานมาก
ดูเล่มใช้มานานอ่ะ
พอดีวันนี้เนี่ยที่คุณตาโตพูดเรื่องคานในตำแหน่งเนี่ยพอดี
ลุงก็เตรียมมา
กำลังจะบอกถึงว่าทิศทางต่างๆเนี่ย
อ๋อหมายถึงอะไร
มันเกี่ยวข้องกับอวัยวะส่วนใดในร่างกาย
อ่า
มาเลย
นะฮะ
รอฟัง
เขาบอกว่าอันนี้มาจาก เกร็ดวิชาฮวงจุ้ย
เก็บ เล่ม
เล่ม7เล่ม7นะฮะ
ค่ะปกติสีสดกว่านี้นะคะ
อยู่ในหน้า
ค่ะ
29ในวิชาฮวงจุ้ยได้กล่าวไว้ว่า นะฮะ ในทิศแต่ละทิศเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ดังนี้ ถ้าพูดถึงทิศเหนือ
ค่ะ
หมายถึงหู ทิศเหนือ
อ๋อ
หูสองข้าง
ค่ะ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หมายถึงมือ นิ้วมือ
อืม สมมุติว่าถ้าไอ้เมื่อกี้คานนะมันอยู่ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือมือของคุณอาจจะเกิดมีปัญหาขึ้นมาต้องดามต้องอะไรอย่างนี้เกิดอุบัติเหตุโอเค
หูมือนี่มือ อ่า มีปัญหา ใช่ ใช่
อ่า
แล้วก็ทิศตะวันออก
ค่ะ
เกี่ยวกับเท้าทั้งสองข้างและเส้นผม
เกียร์ยันเกียร์ยันกิฟเลยนะอันนี้
เออ
ก็คือเท้าสองข้างแล้วก็เส้นผม
เออ ก็ใช่ไงโอ
เกียร์และกิ้บ
นะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เกี่ยวกับสะโพก
สะโพก
และลำคอ
โอ้โห
เพราะนั้นใครที่แบบเนี่ยนะเจ็บสะโพกบ่อยๆเจ็บลำคอไอคอกไก่แคกบ่อย
อ่ะไปดูซิ ไปดูซิที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้
เออ
ๆทิศตะวันออกเฉียงใต้
ของบ้านคุณ อืม
พอเป็นทิศใต้ปุ๊บดวงตา
อืม
วันนี้ต้องไปดูทิศใต้ ที่บ้านแล้ว โอเค มา
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จมูก
โอ้
จมูก
ต้องไปดูเหมือนกัน
ต้องไปดูเหมือนกันตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เอออ่ะ สองละอ่ะ
อ่ะ ทิศตะวันตก <laughs> นี่คุณต้องดูแน่นอน
ปาก
ปาก
ดูทุกทิศเลยเนี่ย ดูเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ มีอาการเชื่อมหูตาคอจมูกอยู่บริเวณนี้นี่
ใช่
เออ
โซนนี้ทั้งนั้น
ใช่โซนนี้งั้นเลย
โดยเฉพาะทิศตะวันตก
ใช่
เออ
เกี่ยวกับปากคุณนะคุณไปเช็คดูดี
นะ ต้องระวัง
โดนเตือนมาแล้วนี่
เออ
อ่า
ๆทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ก็เป็นเรื่องของศีรษะ
โอ
สมอง
้
หกเฉียงเหนือ
อืม
นี่มีผลหมดเลยทิศต
โอเค
ครับ
่างๆที่อยู่ภายในบ้านเรา
ใช่
แล้วไส้จีอะพี่ไม่มีอ่ะ
ส่งผลทั้งนั้นทั้งสิ้น
ไอ้จีนไม่มีทิศไง
เออ ไทจีนี่เป็นทุกโลกเลยถ้าอย่างนั้น
เป็นทุกโลก
ไส้จีเทหัวใจเลย
อ่ะเพราะว่า เออ อ่ะ
ก็จะบอกกล่าวไว้ว่าอย่างที่เราย้ำเสมอว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีเรื่องของทิศทาง
ค่ะ
ครับ
และทิศทางเนี่ย ปรมาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า คือท่านศึกษามาเป็นพันปีไง
ค่ะ
ท่านก็บอกอ้าวทิศนี้ ถ้ามีอะไรเกี่ยวทิศนี้ ท่านก็จะบันทึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนิ้วมือเรา
อ่า
ท่านก็จะรู้ แล้วก็เกิดกับใครในครอบครัว
ค่ะ
อืม
ก็จะรู้อีก
อ่า
อันเนี้ยมีผล
เบื้องต้นสิ่งที่ให้ไปสำรวจก็อย่างที่บอกมีอะไรแตกหักเสียหายไหมหรือ
ใช่
ลกไหม
ลืมใช่
อืม
เก็บของไว้
อืม
ครับ
ไม่ได้ทำความสะอาด
ใช่
ปล่อยปละละเลย
ใช
อืม่
ไป่ทำความสะอาดซะ
อืม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะกับชีวิตเราไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนนะโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยอย่างที่คุณตาโตบอกว่าถ้าในบ้านเราเราสามารถทำให้สะอาดโล่งได้เนี่ย
ค่ะ อือฮะ
ก็จะดี
มันก็ ทำให้เราสุขภาพดี บางท่านไม่รู้ไงว่าเอ้าทำไมฉันถึงป่วยบ่อยๆ
ค่ะ
ไอคอกไอแคกบ่อยๆมันก็ต้องไปตรวจที่ตะวันออกเฉียงใต้เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องลำคอ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
ก็เป็นเรื่องราวสาระดีๆจากเราสามคนสามประสานจริงๆคุณก็สามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมใน
ครับ
ได้
เรื่องพื้นฐานได้ที่อาคารเรียน
ในชั้นเรียน
ทุกวันเสาร์
ทุกวัน
ทุกวันเสาร์
นะ
เสาร์
เวลาประมาณ
11
ตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไป
เป็นต้นไป
เราลงคุณก็ถือบัตรประชาชนมา
ใช่
ใช่
ยังตรวจ ATK อยู่ไหมตอนนี้
ก็ตรวจมาเถอะ
ตรวจดีกว่าเนาะ
ตรวจ
ตรวจมาเถอะ
แค่นั้นมา
แล้วก็ทุกสัปดาห์ท่านอาจารย์ก็เตรียมของ
มอบให้
มอบให้
ที่ระลึก
เออ
เป็นของที่ระลึก
จริงๆแล้วเราไปทำเคล็ดได้
ใช่ทุกอย่างที่ท่านอาจารย์เตรียมให้สำหรับคนที่มีความตั้งใจจะมาศึกษาเรียน
ใช่
เออเออเออ
ที่ห้องเรียน
ค่ะ
พอท่านลงทะเบียนน่ะเจ้าหน้าที่ก็จะมอบของให้
คือสมัยก่อนเราก็ได้ทุกครั้งเลยนะ
มีที่ไหนมาเรียนแถมยังได้ของกลับบ้านอีก
เออฟรี
เออ
เออฟรี
ด้วยเอาอันนี้มาเรียนฟรี
ทำเคล็ดว่าจะเป็นแผ่นยัน
เออ
ค่ะ
เป็นพวงกุญแจ
เออ
บางครั้งก็แบบเป็น อะไรหลายอย่างอ่ะที่ท่าน
เป็นพระ
ใช่ใช่
อาจารย์ให้เป็นพิเศษ
ก็มีเป็นพระ
ใช่ใช่
บางทีก็เป็นยา
ก็มีเออเป็นยาครูก็มีเออ
เป็นน้ำมนต์
ดีๆทั้งนั้นแหละ ลองมานะ
ใช่
นะอันนี้ก็เชิญชวนครับเชิญชวน
คะ ค่ะ แล้วก็ติดตามรายการของเราได้บนเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าหรือช่อง YouTube อาจารย์หม่าแฟน
แฟนคลับ
แฟนคลับ
พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ะ
บ
รับ